สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือ ช่องทางการติดต่อไว้นะครับ จนจบคลิปเลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ก็เดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องธนบัตรนี่ธนบัตรรุ่นนี้เลยนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นธนบัตรรุ่นไหนนะครับ ใครมีธนบัตรรุ่นนี้ ก็ลองหยิบมาสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ รุ่น นี่นะครับ เรียกกันว่าธนบัตร หลายคนเรียกเรียกติดปากกันนะครับ ว่าธนบัตรพระเทพนะครับ อันนี้ก็คือผมแลกเก็บไว้นานแล้วนะครับ อันนี้อันนี้คือเก็บไว้ให้ลูกนะครับ ก็เลย เมื่อก่อนแลกไว้เป็นแหนบเลยนะครับ แต่ก็คือแบ่งปันไปบ้างบางส่วนจนเหลือแค่สิบกว่าใบเนี่ยก็เก็บไว้ให้ลูกนะครับ อันนี้ก็คือมารีวิวให้ดูนะครับ ยังไม่ได้ขายนะครับ ไม่ได้เปิดขายนะครับ รุ่นนี้นี่นะครับ ก็จะให้มาดูนะครับว่าเป็นธนบัตรรุ่นนี้ มีราคานะครับ ผมรับซื้อ <coughs> เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ หนึ่งใบ หนึ่งฉบับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบปกตินะครับ รับซื้อต้องหายากสักหน่อยนะครับ ถึงมีราคานะครับ ถ้าแบบปกติทั่วไปอ่ะ ก็ราคาในกลุ่มซื้อขายก็อยู่กันที่ร้อย ร้อยนิดๆนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็ ทางกลุ่มซื้อขายก็เห็นขายกันบ่อยๆนะครับ แต่ว่า แบบธรรมดาแบบนี้ไม่ใช่ที่ผมรับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูแบบที่ผมรับซื้อนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อยู่ในนี้นะครับ นี่ ผมซื้อมานะครับ อันนี้คือสั่งซื้อมา มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ มีเพื่อน อ่าใน Facebook นะครับ ลงขาย ผมไปเจอพอดีนะครับ ผมก็เออเห็นว่าน่าจะมายังไงอะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดู แล้วก็เป็นความรู้กันได้นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่าแบบนี้มันมีราคานี่นะครับ อันนี้ตั้งใจซื้อมาทำคลิปเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ การส่งธนบัตรที่ถูกต้องนะครับ เหมือนกับถ้าเพื่อนๆมีธนบัตรที่ผมรับซื้อเนี่ย แพ็คมาแบบนี้เลยนะครับ มีดามดามหน้าดามหลังมานะครับ เพื่อที่จะได้แบบป้องกันไม่ให้ธนบัตรงอนะครับ จะใส่ซองมาก็ได้นะครับ แต่คือขอให้แบบ มีกระดาษลังหรือว่ากระดาษแข็งประกบหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เป็นธนบัตรอะไรนะครับ ที่ผมซื้อมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แล้วก็ ผมประกาศรับซื้อด้วยนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อ่า เดี๋ยวแกะออกก่อนก่อนนะครับ อันนี้แกะกล่องมาให้ดูเลยนะครับว่า ว่าได้มา <laughs> ว่าซื้อมาจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีก็ยินดีรับซื้อนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะ นิดนึงก่อนนะครับ แกะ แกะออกมาเลย แกะออกมาเพื่อจะได้ดูกันชัดๆเลยนะครับ หลายๆท่านอาจจะเห็นแวบๆ แล้วก็รู้แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับบางท่าน ที่ยังไม่รู้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันพิเศษยังไง ทำไมถึงรับซื้อนะครับ นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ อ่า แบบนี้ชัดกว่า เห็นไหมครับ ธนบัตรรุ่นนี้เหมือนกันเลยนะครับ ใบ ใบล่างไม่ได้รับซื้อนะครับ เนี่ย ไอ้ใบ ใบแรกไม่ได้รับซื้อ แต่จะรับซื้อใบหลังตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ แน่ เห็นไหมครับ มีตัวเลขตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ สามศูนย์หกหก นะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ที่รับซื้อ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้คือแบบที่รับซื้อนะครับ ด้านหลังจะมีตัวเลขแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบปกติทั่วไป เพื่อนๆดูนะครับ อ่า ไม่มีตัวเลขนะครับ อ่า เดี๋ยวดูแบบนี้ดีกว่า เนี่ยไม่มีตัวเลขเลย นี่นะครับ อันนี้คือธนบัตรแบบปกติทั่วไปนะครับ ก็ยังมีพบเจออยู่บ้างในระบบหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แล้วมาดูด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้าเป็นยังไง แบบนี้แบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบที่รับซื้อเป็นยังไงนะครับ แน่เลขเพื่อนๆดูเลขนะครับ เก้า ศูนย์ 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 หมดทุกตัวเลยนะครับ เห็นไหมครับ รัฐบาลไทยยังเหมือนเดิม หนึ่งร้อยบาท อ่า ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ ความแตกต่างเห็นไหมครับ ใบที่รับซื้อมีคำว่าตัวอย่าง นะครับ ใบปกติที่ไม่ได้รับซื้อก็คือไม่มีคำว่าตัวอย่างนะครับ อันนี้คือเป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับ นี่ แล้วดูตัวเลขนะครับ ศูนย์หมดทุกตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ธนบัตรรุ่นนี้นะครับ เป็นธนบัตร อ่า ออกมาวาระพิเศษนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับเนี่ย ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ หก เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ อันนี้ก็คือ ตามวาระนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่ที่ออกมานะครับ นี่นะครับ แล้วที่ผมรับซื้อ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ มีตัวเลขนะครับ เห็นไหมครับ มีตัวอักษรเขียนว่าตัวอย่างนะครับ ซึ่งก็คือธนบัตรตัวอย่างนั่นเองนะครับ ที่ผมจะมาประกาศรับซื้อ ราคาเริ่มต้น หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ ก็ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานเนี่ยเหมือนกับเจอแบบเนี้ยผ่านการใช้งานมาในท้องตลาด ก็ สภาพเก่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่นตัวอย่างก็ยังมีราคาอยู่นะครับ คลิปนี้มานำเสนอเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รู้จักสังเกต นะครับ ก่อนใช้ธนบัตรได้มาแบบนี้ได้รุ่นนี้มานะครับ ลองสังเกตดูสักนิดนึงนะครับ ตรงมุมนี้มีคำว่าตัวอย่างหรือไม่ ถ้ามีลองดูตรงเลขตัวเลขนะครับ ศูนย์หมดทุกตัวนะครับเนี่ยศูนย์หมดทุกทุกตัวนะครับ แล้วด้านหลัง จะมีหมายเลข number เห็นไหมครับ พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ ธนบัตรตัวอย่างจะมีตัวเลขแบบนี้นะครับ เหมือนกับรุ่นเนี้ยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ เนี่ยศูนย์จะเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลข ตรงนี้นะครับ ธนบัตรตัวอย่างจะมีตัวเลขนะครับ นี่นะครับ นี่พิมพ์ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ตัวอย่าง นี่นะครับ ก็ธนบัตรตัวอย่างมีแทบทุกรุ่นนะครับ ธนบัตรทุกใบ ก่อนพิมพ์ออกมาก็คือจะมีรุ่นตัวอย่างออกมาก่อนนะครับ ก็เคยมีคนพบเจอในระบบหมุนเวียนจริงๆนะครับ เนื่องจากว่า บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ เห็นอยู่ที่บ้านก็เลยนำออกมาใช้ แบบนั้นก็มีนะครับ เพราะว่ามีให้เจอกันบ่อยๆในระบบหมุนเวียนนะครับ ในกลุ่มซื้อขายก็มีการเอามาโพสต์โชว์กันนะครับว่า เจอธนบัตรตัวอย่างใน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 ท้องตลาด แล้วก็เอามาโพสต์โชว์กันมาโพสต์สอบถามกันว่าเป็นธนบัตรอะไรที่มีคำว่าตัวอย่างนะครับ อันนั้นคือของดีของแพงนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆ ธนบัตรที่เป็นเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัวอย่าง นะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีเลข หมายเลขกำกับอยู่นะครับ ผลิตน้อยมีจำนวนน้อยนะครับ มีราคาตัวนี้น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ผมมาให้ความรู้เลยนะครับว่าธนบัตรรุ่นตัวอย่างอ่ะเป็นเป็นอะไรที่น่าสะสมมาก ซึ่งตอนนี้ผมก็ตามเก็บสะสมอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี รุ่นอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรุ่นนี้นะครับ ลองส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ผมยินดีรับซื้อเพราะว่าช่วงเนี้ย ผมอยากจะเก็บธนบัตรตัวอย่างด้วยนะครับ เก็บไว้เพื่อเป็น ตัวอย่างในการทำคลิปรีวิวต่อไปในอนาคตนะครับ ให้เพื่อนๆให้คนรุ่นหลัง นักสะสมรุ่นใหม่ๆ ได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้เห็นของแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจัดอยู่ในกลุ่มของที่หายากนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี ก็ลองส่งมาเสนอราคาดูนะครับ หรือว่าถ้าใคร ยังไม่มีไปเจอมานะครับ ดูดูคลิปเสร็จแล้วจำได้นะครับว่าเออมีตัวอย่างธนบัตรแบบนี้ไปเจอก็จะได้เก็บไว้นะครับถึงไม่ส่งมาขายก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยผมก็ได้มาให้ความรู้กับเพื่อนๆว่าธนบัตรแบบเนี้ยมันมีราคานะครับไม่แน่นะครับอาจจะผ่านมือท่านมาแล้วเคยผ่านมือท่านมาแล้วแต่ท่านไม่รู้ท่านไม่สังเกต ก็เป็นไปได้นะครับแต่เมื่อท่านได้มาดูคลิปนี้แล้วท่านรู้แล้วนะครับว่าธนบัตรแบบเนี้ยมันมีอยู่จริง นะครับแล้วมันมีราคาจริงๆนะครับถ้าเกิดว่ายับยับแบบเนี้ย ก็ราคาไม่ต่ำกว่าพันนะครับผมรับซื้อสูงสุดสภาพสวยๆผมซื้อ สามพัน นะครับเนี่ยถ้าสภาพแบบเนี้ย ใบละ สามพัน นะครับเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานอ่ะซื้อซื้อใบละ สามพัน หรือว่าเจอแล้วเก็บอนาคตถ้าเกิดราคามันสูงขึ้นกว่านี้ผมจะมาปรับราคารับซื้อให้สูงขึ้นนะครับตาม ตามยังไงอ่ะตามราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับอันนี้ผมก็ซื้อมา สามพัน นิดๆนะครับเอามา เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างในการทำคลิปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงเนี้ยผมอยากเก็บธนบัตรนะครับแต่ว่า เราจะเก็บมั่วไม่ได้เพราะเราไม่มีความรู้ผมก็เลยคิดว่าเริ่มต้นจากธนบัตรตัวอย่างดีกว่าวันหนึ่งถ้าเราต้องใช้เงินจริงๆนะครับธนบัตรตัวอย่างจะเป็นอะไรที่แบบขายออกแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินให้เราได้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเราทุนไม่เยอะหรือว่าเราจะเริ่มเล่นนะครับลดความเสี่ยง เราก็เล่นตัวหลักๆแบบนี้ก็ได้นะครับทุนซื้ออาจจะสูงสักหน่อยแต่ก็คือ อย่างน้อยอ่ะมัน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 ไม่สูญเปล่านะครับแล้วท่านเวลาที่ท่านต้องการใช้เงินจริงๆอ่ะแบบนี้มันจะขายออกเร็วกว่านะครับคือคือคือเป็นอันนี้ก็คือเทคนิคของผมในการเก็บของสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญธนบัตร นะครับก็คือเหมือนถ้าเราจำเป็นวันเนี้ยพรุ่งนี้เราขายได้เลยนะครับอาจจะขาดทุนสัก สามสี่ร้อย หรือว่า สองสามร้อย ก็คือไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินให้เราได้อย่างรวดเร็วนะครับก็ ธนบัตรของสะสมที่มันแบบยังไงอ่ะ อ่าเป็นที่ต้องการนะครับที่ผลิตน้อย ก็คล้ายๆกับเรามีทองคำเหมือนกันนะครับทองคำคือเราเข้าร้านทองก็เปลี่ยนเป็นเงินได้เลยนะครับแต่คือธนบัตรพวกเนี้ย มันก็มีข้อดีข้อเสีย แตกต่างจากทองคำนะครับมันก็บางข้อมันก็ดีกว่าทองคำบางข้อมันก็ เสียกว่าทองคำนะครับแต่ก็คือ มันไม่มัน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 คือผมมองแล้วว่ามันมันน่าจะเก็บไว้เก็งกำไรหรือว่า เป็นอะไรที่ออกได้ง่ายเหมือนกันนะครับทองคำเวลาไหนก็ ถ้าจะขายเข้าร้านทองก็ได้นะครับแต่ว่า ธนบัตร คือถ้าหลักๆแบบเนี้ยขายได้แน่นอนนะครับคือมันมีน้อยอ่ะแล้วก็มันเป็นยังไงมันเป็นแบบเนี้ย ยังไงก็ขายได้นะครับคือคือมันไม่แพ้ทองคำเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับคือเป็นการเปรียบเทียบเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้มองเห็นภาพเพื่อเห็นว่า มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆนะครับ นี่นะครับก็เก็บหลักๆก็ดีนะครับไม่ต้องไม่ต้องเหมือนยังไงอ่ะขายได้เลยวันนี้นะครับผมเน้นอะไรที่ขายได้เลยวันนี้นะครับไม่ต้องรออนาคตในอีกหลายปีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับธนบัตรตัวอย่างที่ผมมารีวิวให้ดูนะครับอันนี้ก็คือผมเก็บไว้นานแล้วอันนี้เก็บไว้ให้ลูกนะครับก็มี Fc เคยสอบถามมาเหมือนกันนะครับว่าขายไหมคือผมก็ยังไม่ได้ขายนะครับอันนี้ไปยืมมาทำคลิปก่อนนะครับเปรียบเทียบว่า มันมีแบบไหนบ้างนะครับนอกจากแบบธรรมดาแล้วยังมีแบบตัวอย่างอีกนะครับซึ่งมีราคาสูงขึ้นไป หลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆถ้ามีก็เก็บไว้อยากจะขายก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ให้จนจบคลิปนะครับนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งธนบัตรอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้ดูจริงๆนะครับอันนี้ของจริงนะครับเนี่ยซื้อมา สามพัน กว่าบาทนะครับซื้อมาเพื่อที่จะมาทำคลิปโดยเฉพาะนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้มองเห็นภาพนะครับว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะครับตัวเลขเป็นอย่างนี้ มีพิมพ์แบบนี้แล้วก็มีหมายเลขแบบนี้นะครับลองสังเกตให้ดีๆนะครับผมคิดว่า น่าจะมีคนเจอนะครับแล้วก็ มีส่งมาขายผมบ้างนะครับ <laughs> หวังไว้ลึกๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ